ความมหัศจรรย์แห่งสุดยอดสารต้านริ้วรอยจากภายใน คุณมีริ้วรอยเหล่านี้หรือไม่ ริ้วรอยร่องลึก ตามหน้าผาก หว่างคิ้ว และร่องแก้ม รอยตีนกา ริ้วรอยแบบตื้นที่ประสานกันเหมือนตะข่ายเล็กๆ ปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดริ้วรอยเหล่านี้ก็คือ ผิวขาดความชุ่มชื้นและอนุมูลอิสระ รังสี ยู วี จากแดดและมลภาวะต่างๆ จะเป็นตัวกระตุ้นให้อนุมูลอิสระทำร้ายผิว โดยการทำลายคอลลาเจนใต้ผิวหนัง จนทำให้เกิดริ้วรอยและจุดด่างดำขึ้นบนผิว ริ้วรอยแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ ริ้วรอยแบบตื้น มีลักษณะเหมือนตาข่ายเล็กๆผสานกันบนผิว และริ้วรอยร่องลึก มีลักษณะเป็นรอยย่นใหญ่ๆบนผิวหนัง ส่วนใหญ่จะเกิดบริเวณหน้าผาก หางตา และลำคอ
กิฟฟารีน แอสตาแซนธีน
สุดยอดผลิตภัณฑ์ต้านริ้วรอยแห่งวัย
แอสตาแซนธีน
จะช่วยลดเลือนริ้วรอยและเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิว และทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นมากขึ้น
กิฟฟารีน แอสตาแซนธีน
ประกอบไปด้วย
แอสตาแซนธีน สารสกัดจากสาหร่ายสแกนดิเนเวีย
และวิตามินซี กิฟฟารีนแอสตาแซนธีน เหมาะสำหรับผู้ที่กังวลเรื่องริ้วรอย อายุ ยี่สิบแปด ปีขึ้นไป
กิฟฟารีน แอสตาแซนธีน
สุดยอดสารต้านริ้วรอยจากภายใน